เงิน นั้นใจ หาพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ดนตรีแอนบรา
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะบ่ได้อ่านเม่นนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นร้องเพลงอยู่
78 ลิซี่สุกไปไกลๆกูเด้
นักร้องเก่าปังไม่ไหวแล้วค่ะ
678
มักผัวเขาเลยค่ะพี่อังญ่าเพลง
ได้
<laughs>
เก็บเงิน เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี
ติ๊บค่ะ
พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะช่วยส่งข่าวมา
ติ๊บติ๊บ
ลุงนาจะได้ไหม
ป้าบ่ธรรมดาตัวนี้
ถ้าพี่กลับมา
ตาตา
ตาฝากน้องมั่งนะ
เออ
คอยเกิดนะพี่อยากมีผัวไม่เอา อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยอมน้ำใจ
น้ำ
หากพามาได้
มาได้
แต่อย่าให้
อยาก
ขอบคุณค่ะ
สวยเกิ น
ขอบคุณดาวกุหลาบจ้า
นักร้องเก่าแน่เลยแม่นบ่พี่อังญ่า
แกรมมี่
เบื่อแล้ว
เออแล้ว ฮักผัวเขาสั่นเพิ่นว่า
เสียงอายาโอ้ย
แม่น
เสียงเมียเจ้าเด้อล่ะ
พ่อมาฟัง
น้องมักฟังตอนพี่อังญ่าเว้าฝรั่ง
พ่อมาฟังพ่อมาฟังน้อง
เสียงเมีย
จ้า
ร้องเพลง
เจ้า
พ่อมากด
จังแม่นม่วนเด้ออีหล่าอยาก
เสียตีบก็เอามาโลด แมน
เดี๋ยวพ่อเพลงอย่างนะเพลงอะไรนะเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
อยู่ใกล้สิให้รางวัล มักผัวเขา
มักผัว
เอา
สานาสั่งแฟตรงเลยนะ
มาได้กันมาได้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 
เอามาไล่มาไล่ติ๊บติ๊บติ๊บ
มาไล่ออนไลน์เร็ว
Thank you very much. Thank you เชิญ
เก็บไปดีๆว่าทางที่ไหนนี่ มักผัวเขา
โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่จุ๋มพี่อังญ่าสวัสดีค่ะ
เพลงอื่นบ่มีว่ะ
เอาคนสิฟังแหมอีที่เป็นขอแหม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันล่างมือจังหน่อยนะ
คนดังคนดังกันเหมือนควายได้ไหมคะได้อ่างย่านะ
สิไปล้างมือไปใส่บ่
ลื่นหลังค่อย
ล้างมือหยังมาเนี่ย อาเต้น
ไว้หนาพี่จุ๋มหนาสด ใส่แว่นกันโอ้ยมันบังเลย บางเอือก็น้องพักกันเป็นบ้าบางเอือก็น้องพักเป็นบ้าก็จะเบิ้ง
ผมสิล้างมือ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
เออ
เขานั้นคงแน่นาเบื่อนั่งหลังควาย เกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเที่ยงเดียวเดียวลืมกันที่กันให้คอยตั้งตา
คืนวัน กันตั้งตาเออเออ
ไปได้ดีมีหน้าลืมสาวชาวนา
โอ้ออกสเต็ปว่ะ
คนซื่อชื่อรู้
คนซื่อชื่อรู้
ได้เจอคนเล็กแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงยังให้สาวนานอนตาเอิญ
เออ หามึง
หมอน้ำโคก นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย ควาย
เดี๋ยวของน้ำ
จ้า
เพิ่นว่าคันอยู่ไกลเพิ่นสิให้รางวัลมาสั่น
เจ๊ไก่ยี่ไก่ดิ
เสียดายอยู่ไกล
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย
เออ
เขานั้นคงแนงนาเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเขียวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวคือการทิ้งกัน
ส่งเฮีย
ไปได้ดีมีหน้าคนลืมสาวชาวนา คนชื่อลวง
น้องอ่านสเต็ปเอว ปาดขึ้นเลือดแท้มือนี้
แดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนตาเออสวง คนซื่อชื่อลวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย
ไปกัดไปแน่
นี่หรือใจ
จ้าอยู่บ้านพี่จุ๋มจ้า
พอดังแล้วลืมขี่ควาย
อยู่บ้านพี่จุ๋มจ้า บอกเพิ่นนะ พี่อังยาขึ้นเต้นน่ารักแท้ อยู่บ้านพี่จุ๋มจ้า
โอ้ยอันนี้เพลงนี้เพราะ
มีความสุขมากเลยพี่อังย่า <laughs> มันม่วนจ้ะ
พี่จุ๋มบอกเคยพาเพิ่นมานอนที่บ้านนะคะเป็นครั้งแรกนี่ อังย่า อังย่าไม่เคยมานอนเลยใช่ไหม
หนู
แสลงในใจยาม
เห็น
ยาม
ไหนใจหายยามนั้น ก็ซื้อให้เรา
แม่นจ้านอนหนีจ้า
เมื่อวันสงกรานต์ อีก
หาไม่อังย่ากันนะ
เขานั้นไปซื้อให้อีกคน
เหมือนปงผูกใจ
ไม่
พี่โจ้นี่มันทรพี
มันเขินมันเขิน นั่นละนั่นละไม่
เชื่อใจคน อยากตายให้พ้นด้วยโบผูกผมอกขมเหลือเกิน ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
เออ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด
เออ
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญ ไปเลย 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 ไปเลย
อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเสียง
ไปเลย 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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เธอ
เด้อ่อนซ่อนเสียง
ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมา
ดูสดใสขึ้น
แคนรอ
โอ้ไม่ไม่ดีเลยวะ
ไปเลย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 
ผู้ชายชีกอ
เห็นโบแดงแสลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยไพ่มาวอง เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะไม่ขอคบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำ
ที่ได้ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอังยา
ทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่มีโชดช่วง ชอบโบ
เดี๋ยวไปตายแบบตายคน
ตายซะให้เรารอดตายซะให้เรารอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดินแล้วอย่าอยู่เทิน
แล้วอย่า
มาหาไม่อาแคนรอ ไปเลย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 
มวน
ไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ บุดแดงแสลงเดลิซี
ตาย
เพิ่นบอกว่าร้องเพลงมวน
เอาโบผูกผม โยนทิ้งลงท่อ
หัวชาติค่ะ
จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอคบคนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำจะขอจะจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่ดีโชดช่วง ชอกช้ำเพราะคำคนอก พอโบ
ถ้าเล็บงามแท้เสียงกระมวลติดตามเอื้ออังยาอยู่เด้อ ลองเพลง
ใจจ้าคนน่ารักทุกๆคน
ลองเพลงพอจังเลยพี่อังยา
เพิ่นให้ดอกกุหลาบพร้อมเลี้ยงย่า
จังเลยพี่อังยา
เพิ่นให้ดอกกุหลาบพร้อมเลี้ยงย่า
พี่หักยายเด้ มักเบิ่งเอ้ยอังยา
เออเออ
พี่อังญ่าคือได้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
กางเกงตัวนั้นนะ
ตัวใดนี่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 
แกไอ้ข่อยนะมา
เอา FC บ้างนะ
<laughs>
ไอ FC บ้างนะ เดี๋ยวนะ
พี่จ๋าบอกว่าจะมาขอมัน
เออจะเสียวลองได้
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อกหวานหวันไหว วันใจ ผู้ชายรูปหล่อ เพื่อนอายแม่อายพอ
ขออนุญาตไปห้องน้ำ
กลัวจะรอแค่เหมือนสายบัว น้องอายเขานะ
น้อง
คนชักนินทากันทั่วชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
<laughs> ว้าวสั่นเขาบอก
โอ้ยบักลิซี่มึงก็หนีดู มาเลียตะกูอยู่นี่
สะอ่อนสีเล็บเด้วันนี้พี่อังญ่าเปลี่ยนลุคใหม่มานอนบ้านพี่จุ๋มจ้า
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ บอกหวานหวันไหว
เต้นด้วยค่ะ
วันใจ
FC บอก
ผู้ชายรูปหล่อ
เต้นน้ำ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
FC บอก
จะรอแกเหมือนสายบัว น้องอายเข้าเด้ออะไรไปขาดเข้ากัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณกุหลาบค่ะ
ขอบคุณกุหลาบค่ะ
เพิ่นกุหลาบนะเพิ่นบอกให้เต้นน้ำ
คนที่ซุ่มใส่กางเกงกันนะตันสมู ดึงเสื้อขึ้นพอเห็น
พิษไผ่
ถอดก็กระได้กระเป๋านะ
แน่หรือพี่จ๋า เขามั่งเก่งตัวนี้ใส่เดียวงั้นถึง
<laughs>
ใช่ทำไมมันดับอ่ะเดี๋ยวได้
พี่จู
เสียงดีแท้พี่อังญ่าเสียงดีแท้
อย่าเจอคนจริงใจ
ได้ไหม ได้สิ
ค่าฝากอีกสิบเลย
เอ้ย
โอ้ยธรรมดาดิ เอ๊ะเป็นรัดข้อได้ปะ
ฮะ
เอ๊ะเป็นรัดข้อได้ปะ
Yes sir
โอเค
อืม
up to you
โอเค เด็ก ใจ
Never mind for me
ไหมแถวนี้อยาก
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ยกมือขึ้น FC
ถ้ามียกมือหน่อย
ได้ไมค์ด้วย
ชูนิ้วก้อยและนิ้วชี้
ได้ไมค์ด้วย
เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้
พี่อังญ่าทำจมูกไหมคะ
อีกหน่อยนะเธอ
พอดีเต้นแล้วดึง